ปวดใจดังไฟสุมสวงเธอลวงอกฉัน หยุดเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงายใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม รวมตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ะเหรอเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อ
โกหกหน้าตาย ใจก็รัก จับจิตฝังใจ
ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
พี่เต้ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมกลับไปเลิกเลยครับ แล้วผมก็กลับมาเป็นแฟนพี่เต้เลยดีกว่า โอ้
นี่แหละครับ
แล้วเป็นไง
ก็บางทีการที่เราร้องเพลงให้เขาฟังและอย่างที่ผมบอกว่าผมผมเคยใช้วิธีนี้ตอนสมัยอกหัก
อืม
ขึ้นรถจะไปเปิดเพลงมันผมผมเคยลองนะครับเปิดเพลงไมเคิลแจ็คสัน Black or White เปิดตุ๊ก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 มันไม่ได้มีประโยชน์
อืม
เพราะผมฟังไปผมก็ไม่ได้มีความสุขอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ย ผมจะเปิดเพลงอะไรครับผมเปิดเพลง ไม่เหลืออะไรเลย
เอาโหหนักเลย
แหลกสลายลงไปกับตาเปิดเพลงอิทธิพลังกูลแอบไปมีใครมาทิ้งฉันไว้ทุกคืน
สมมติ โอ้โห นี่กะละมังไม่อยากเอาหัวจุ่มน้ำเลย
อ่า
มันไม่ไหวแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย
คุณป๋อเชื่อไหมว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยที่ผมขับรถกลับจากต่างจังหวัดเนี่ยแล้วผมฟังเพลงพวกนี้ตลอดเนี่ยเราฟังไปแล้วก็ร้องไห้ไป
ครับ
คือบางคนอาจจะคิดว่ามันจะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นแต่สำหรับผมมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น
ครับ
แล้วจะพูดทำไมอ่ะ
เอ
ไม่ไม่เรื่องพวกนี้มันเรื่องพวกนี้มันลืมยาก
อ ไม่ผมว่ามันเป็นเรื่องของการระบาย คือเพลงเนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่ได้ระบายได้ระบาย
เหมือนบางทีบางทีเราเก็บอยู่คนเดียว มันก็อัดอั้นอยู่คนเดียว บางทีมันก็ไปคิดฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาอย่างสมมติคนมีแฟนแล้วเลิกกับแฟนทะเลาะกับแฟนเนี่ยมักจะคิดอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ลืมไปว่าเรามีคนข้างๆเยอะแยะไปหมดเลยที่เขารักเราหรือเรารักเขาเหมือนกัน
ใช่
เพราะฉะนั้น
ผมเคยคิดผมเคยคิดสั้น
ครับ โอ้โห
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่เคยบอกที่ไหนผมผมเคยคิดที่จะ ทำร้ายตัวเอง
อ่า
โดยการกระโดดตึก
ขนาดนั้น
ผมอยู่ชั้นอ่าผมอยู่คอนโดชั้นยี่สิบสอง
ครับ
ผมคิดแล้วคิดอีก
อืม
แล้วผมพยายามทำแต่ผมทำไม่ได้
เพราะ
ผมอยู่ชั้นหนึ่งแล้วผมจะโดดขึ้นชั้นยี่สิบเอ็ด ไม่สำเร็จ
เออเอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเอ่อรายการวิทยุของเราชักจะปั่นป่วนหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะเรามาชมอะไรที่มันเป็นหลังไมค์กันบ้างดีกว่าชมความสนุก
เอาหลังไมค์ดีกว่าครับหลังไมค์พร้อมเรื่องราวลับๆของเหล่าดีเจทั้งหมดว่าพวกเขาเนี่ยจริงๆแล้วนะตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นยังไงหลังไมค์จะเป็นยังไงสนุกสนานแน่นอนสักครู่เดียวครับในรายการ
จันบันดา ช่วงนี้สนับสนุนโดย จี เอส เอ็ม Advanced Smart Life ค่ะ
และช่วงนี้นะครับเราจะมาคุยหลังไมค์กันหน่อยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวส่วนตัวส่วนตัวของแต่ละท่านเป็นยังไงคือต้องถามนิดนึงฮะว่าเวลาแฟนๆผู้ฟังเนี่ยโทรมามักจะขอหลังไมค์
แบบ ค่ะ
อ่า
ขอไปทำอะไรกัน
หลังไมค์นี่มีดีอะไรฮะต้องถามเลยฮะพี่กบครับ
หลังไมค์หมายถึงส่วนตัว
อ่า
หมายถึงส่วนตัวคือไม่ออกหน้าไมค์
ค่ะ
อ่า
เออพี่คะหลังจากขอธุระอะไรเสร็จขอพงขอเพลงอะไรเสร็จปุ๊บพี่คะขอหลังไมค์
อ่ะ
อ่า
ครับ
หลังมือได้ไหม
เออ นึกว่าหลังบ้านดี
คงคง
สไตล์เขา
คงจะไม่ถึงขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบเออพี่กบเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะ
ครับ ครับ นั่น นี
ด้วยความที่เขาโท่รติดยากอะค่ะแล้ว
ครับ
เออ
หน้าไมค์เรามีเวลาสั้นมากๆที่จะให้พูดคุยเขาก็เลยอยากจะ
อืม
ค่ะ
คุยต่อก็เลยขอเป็นหลังไมค์
โอ้นี่แสดงว่ามีสาวๆโทรมาจีบเยอะนะแล้วยิ่งเขาบอกว่าเขาเป็นไง
อุ้ย ไม่ธรรมดานะขอเมาว่า
ทำไมฮะ
เขาหล่อเขาหล่อ
ยังไงคะยังไง
ก่อนแต่งงานค่ะอันนี้
ครับ
ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
เขาจะโกรธมากเมื่อก่อนเขาจะให้รู้ไม่ได้เลยนะว่าเขาคบใครอยู่
ของกินไม่ขาด
ใช
โอ้
ครับ
่
โหย
มีตลอด
ถูก
เออ
โอ้หัวกระไดคลื่นไม่แห้งพอแต่งงานไปแล้วทุกอย่างหายหมด
พูดถึงฉายาของแต่ละท่านกันบ้างดีกว่าค่ะมีฉายาว่ายังไงกันบ้างคะ
ครับ
ลุงแซม
ส่วนใหญ่น้องๆก็จะเรียกลุงแซมฮะ
ลุง
ลุง
ทำไม
แซม
แซมลุงแซม
อะคะ
คือ
คือชอบไปแซมช่วงชาวบ้านเขาครับ
อ๋อ
เขาจัดอยู่ก็เดินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
จัดจัดอยู่น้องๆจัดอยู่หรือว่าเนี่ยผมก็ชอบเข้าไปแซมเขา
เออ ครับ อืม
แล้วแต่
เห็นเป็นผู้ชายสุขุมนุ่มลึกแบบนี้ดูแบบว่าเท่ๆอ่อนโยนแต่จริงๆแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
แกก็บ้าไม่แพ้แคนดี้อะค่ะ
ผมไม่ได้เอาได้ได้นะเนี่ยได้ได้เท่าเท่าแคนดี้เลย
เหรอ
จริงๆเลยเพราะว่าพี่กบก็
จริงๆจริงๆ
เหรอ
เป็นคนที่แบบชอบเต้นมากเวลาที่
จริง
เดี๋ยว
ไอ้บ้าพี่
คนคน
ๆเฮ้ย
เป็นคน
ฟังจะไม่เคยทราบเลยว่าท่าเต้นพี่กบเนี่ยมั่นสุดยอดขนาดไหนขั้นเทพขนาดไหน
ใช่ใช
เอาละครับมาถึงอีกเพลงที่คุณผู้ฟังแนะนำเข้ามานะครับจากสาวมาดเมกะแดนนะฮะดาวมหาลัย
ไปถ่ายตอนไหน
ลุง ครับครับ
แม่
ตลอดสามเบรกที่ผ่านมาผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยครับ ผมนึกว่าลงเป็นคนสุขุมนุ่มลึกนะครับ
งั้นอารมณ์เพลงมันก็พาไปครับบางครั้ง
โอ้โหมาขึ้นอย่างนี้เลยนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
เราอยู่กับดนตรีเราแบบ
เออ
มันก็ต้องมีอารมณ์ร่วมถูกไหมครับ
แต่เขาก็ไม่
ครับ
อ่า
ไม่ค่อยอยากจะเต้นช่วงตัวเองเท่าไหร่นะเขา
แต่ว่าพอช่วงตัวเองช่วงตัวเองมันเหมือนมันจัดคนเดียวมันไม่มีแนวร่วมไง
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ ลักษณะจะขึ้นมาช่วง
ไม่มีแนวร่วม
อ๋อ
คนอื่นตลอด
อ่าเราสนุกได้เต้นด้วยได้ก่อกวนเขาด้วย
ค่ะ
ก่อกวนสมาธิเขาด้วยก็สนุกไปสองเท่า
แล้วเคยถามคนอื่นไหมฮะเขาอยากให้ลุงเป็นแฟน
อืม
ผมไม่เคยถามความสมัครใจใครเลยครับ
เรียกออกแนวบีบบังคับ
เต็มที่ตลอด
อ้าวท่านอื่นล่ะ
น้องแคนดี้ค่ะ
อ๋อของเคนดี้เนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่จัดคู่กับเทพบุตรคุณน็อป
อืม
นะคะคุณน็อปมิติภูมิเนี่ยก็เขาจะเป็นเจ้าพ่อฟาร์มไก่เคนดี้ก็เลยพูดพูดผิดบ่อยก็เลยได้เป็นเจ้าแม่ฟาร์มไก่
อืม
หลังจากนั้นมาพอเขาเริ่มเห็นท่าแท้ของความเป็นผู้หญิงเรียบร้อยของเคนดี้เขาก็เลยตั้งว่าเป็นเทพธิดาวานอนบ้างเทพธิดาบ้าพลังบ้าง
ครับ
โอ้โหอัน
ค่ะอันนี้ก็จะมี
อืม
นี้เหมาะอันนี้เหมาะ
ฉายามา
อันนี้เหมาะมากขอเพิ่มฉายาอีกนิด
อันนี้เหมาะ ว่า
ถอดแบตไหมน้อง
ฉายาถอดแบบ
น้องน้องถอดแบตไหมน้อง
เป็นสาวไฟแรงสูง
แบตแบตล้น
แบต
อืมเข้า
ตลอด
แบตเธอเยอะมากทีเดียว
ท่า
ก็มาจากเธอนั่นเองค่ะ
เอามาถึงพี่นุ่มดีกว่าพี่นุ่ม
เออพี่
วีไอ
ผมไม่
พี
ผมไม่มีฉายา
อ๋อ
ไม่จริง
ผมไม่มีฉายาจนจนแต่งงาน
อืม
อ่าพอ
อ๋อ
ใช่
ผมแต่งงานฉายาเกิดเลย
ฉายาว่า
ฉายาเกิดพี่เท่ขนมจีนค่ะ
อืมพี่เทพขนมจีนเป็นคนเส้นเยอะเหรอ
พี่เท่ขนมจีน
ครับ
เออ
ทำไมฮะยังไงฮะ
คงอย่างนั้นมั้งครับ
พี่เท่ขนมจีนเนี่ยก็คือมาจากความพยายามที่เขาแต่งงานมาก็นานแล้วเราก็อยากอุ้มหลาน
อ่า ครับ
ค่ะ
แกก็ แกก็ไม่ปั๊มลูกสักทีซึ่งแบบถึงขั้นบอกว่าตุ๊กตากับกับกับแฟนพี่เท่เนี่ยเราก็พยายามทำทุกอย่างนะที่จะว่าอาหารไปตีกอล์ฟทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะมามีลูกให้ได้
ครับครับ อืมอืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ในที่สุดความพยายามของพวกเรามันก็มันก็ไม่มีน้ำยา
อืมขนมจีน
อืม
มีแต่ขนม
แต่คุณป๋ออย่าคิดว่าตัวเองแน่นะครับ
อ๋อ
แต่งก่อนแล้วก็ ภายในเก้าเดือนเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีลูกเนี่ยคุณอย่ามาหือกับผม
เอาอย่างนี้พูดตรงกล้องเลย
แต่งพรุ่งนี้เลย
เดี๋ยวพอผมมีแต่งปุ๊บนะผมมีลูกโชว์คุณเลยดีไหม
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
อย่าให้มีป๋อขนมจีนแล้วกัน
เออจะว่าแต่คุณเนี่ยตกลงคุณฉายาอะไรอ่ะ
ก็ก็หลายคนตั้งให้อะไรอย่างงี้
อันนี้ก็ไม่ธรรมดา
ก็เป็นแบบว่าเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยสำนักคันทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
เจ้าแม่คันทองสำนักคันทองอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่า
มีแววจะลงจากคานเร็วๆนี้ไหม
ก็ยังไม่มีค่ะคือด้วยความที่เราอยู่รอบๆข้างอย่างนี้ด้วยแล้วมีความสุขเพราะว่าเวลาพี่เท่ไปไหนกับแฟน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่สนใจหรอกว่าเขาเป็นแฟนกันเขาจะไปสวีทเราก็ไม่สน
อืม
คือก็ไปด้วยเราก็ทำตัวเนียนๆกับเขาไปเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ขาดอะไร
ก็ไปด้วยใช่ไหม
เอา ก็ถามเพื่อนเขาบ้างไหม ว่าเขาอยากไปกันสองคนหรือเปล่า
ไม่สนเขาจะไปเที่ยวจะไปดูหนังหรือเขาจะขับรถไปทำงานก็จะไปด้วย
คือจากที่ฟังดูนี้นะคุณดิฉันรู้สึกว่าแต่ละท่านก็มีมุมมีสไตล์ของแต่ละท่านของการเป็นดีเจ
ครับ อืม
อาชีพนี้อาชีพดีเจเนี่ยได้ให้อะไรกับเราบ้าง
ความสุขที่เราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือ เล็กๆน้อยๆในสิ่งที่เราพอจะทำได้ ให้ความสุขกับคนที่เขาทำงานมาหนัก คนที่เขาอาจจะเรียนหนังสือเครียด
อืม
คนที่เขามีปัญหาชีวิตเขาเปิดฟังเราช่วงเวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วเขามีความสุข ถ้าเราทำตรงนั้นได้เราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในอาชีพ ก็ถือว่ามีความสุขไปด้วยครับมันให้ความสุขกับตัวเราด้วย
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของคนขายเสียงนะครับเสียงของเขาไม่ใช่เสียงเพลงนะครับแต่เป็นเสียงที่เรียงร้อยเรื่องราวเรียงร้อยบทเพลงต่างๆไว้ด้วย